บริษัท อินโฟคัสเอเชีย จำกัดนะคะจับมือกับบริษัท แบล็ค ดราก้อน เอ็นเตอร์เทนเมนต์ จำกัด บริษัทวางแผนด้านการสื่อสารการตลาดนะคะการจัดจำหน่ายจัดหาลิขสิทธิ์ภาพยนตร์ไทยและภาพยนตร์ต่างประเทศ และบริษัทก้องเกียรติโปรดักชั่นจำกัด จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์นะคะ Operation Undead ชพหนึ่ง สมรภูมิคืนชีพนะคะฝีมือการกำกับของเจ้าพ่อหนังระทึกขวัญอย่างคุณโขมก้องเกียรตินะคะไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีทีมผู้บริหารและนักแสดงนำนะคะอย่างหนุ่มนนกุลนะคะและก็หนุ่มอัดอวัฒน์นะคะเข้าร่วมงานณโรงภาพยนตร์ สิบสาม พารากอนซีนีเพล็กซ์นั่นเองค่ะ
อ่ามันเป็นหนังในเริ่มต้นในยุคอ่าสงครามโลกครั้งที่สองนะครับที่ญี่ปุ่นบุกขึ้นไทยแล้วก็ทางไทยก็ ต้องจัดกลุ่มที่เขาเรียกว่ยวทหรือว่ายุวชนทหารเนี่ยขึ้นที่ชุมพรนะครับเป็นที่มาของชื่อชพหนึ่งนะครับและอ่าญี่ปุ่นก็ไม่ได้มาธรรมดาก็คือขนอาวุธ ประหลาดอาวุธชีวภาพบางอย่างที่มันมีผลทำให้คนกลายเป็นซอมบี้เข้ามานี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญครับ คือมันมันมันเป็นหนังที่ผสมผสานระหว่างความ horror นะครับความ horror action แล้วก็แล้วก็มีเรื่องราวของมิตรภาพของกลุ่มทหารยุวชนทหาร ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็เป็น เหมือนเหมือนเด็กมัธยมเนี่ยครับที่แบบยังไม่ได้มีความชำนาญในการออกไปสู้รบหรือเผชิญกับปัญหาอะไรมากมาย แล้วเขาก็ก็ต้อง ต้องแก้ไขมันไปครับ จริงๆพี่นนท์พี่นนท์เนี่ยเรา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 ชอบการแสดงการอะไรอยู่แล้วล่ะแต่ว่าโดย character เนี่ยฮะ โดยตัวละคร ของเมฆในเรื่องชื่อเมฆกับหมอกนะฮะพี่ชายน้องชายพี่นนท์รับบทเมฆอ่าพี่อัดรับรับบทหมอก เขาเป็นพี่ชายน้องชายที่มี character ตรงข้ามกัน ตัวพี่ชายเนี่ยอยากได้เป็นคนที่แบบค่อนข้างเจ้าระเบียบเป็นทหารเป็นนายทหารที่ต้องออกตามหา พวกเหล่ายุวชนพวกนี้นะฮะเป็นนายทหารที่ ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีชายชาติทหาร ทำทุกอย่างเพื่อชาติอะไรอย่างนี้อย่าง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 มั่นคง ซึ่งเราเชื่อว่า คือความเป็นความเป็นแบบ ความเป็น บทที่มันมันดูแบบเถนตรง strict อะไรเงี้ยเราเชื่อว่าเออพี่นนท์เออแบบเป๊ะอะไรเงี้ยพี่นนท์เขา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 มีเคมีอย่างนั้นอยู่ในขณะเดียวกันเราก็ฝั่งพี่อัดเนี่ยตัวน้องชายที่มันจะค่อนข้างแหกข้อคิดตรงข้ามกับพี่ชายเลยก็ ก็เราก็รู้สึกว่าเคมีทั้งสองคนเขาเขาทำหน้าที่อันนี้นะนี่เป็นเหตุผลว่าต้องต้องเป็นสองคนนี้เท่านั้น
เอ่อคือตัวผมอะชอบชอบชองซอมบี้มากๆอยู่แล้ว แล้วก็เรารู้สึกว่าอย่างหนังที่เราประทับใจก็ Train to Busan อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วพอมันเป็นหนังซอมบี้เรื่องแรกในชีวิตแล้วตัวพี่ขมกำกับเองด้วยเนี่ยเราก็เลยมันมันมันไม่ต้องคิดเยอะเลยฮะในการที่จะรับ เหตุผลเริ่มแรกเนี่ยเป็นเพราะสองอย่างนี้แล้วก็แล้วพอเรา แล้วพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเราได้อ่านบทเราได้อ่าน synopsis แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นมุมมองใหม่ที่เราจะได้เจอในเรื่องนี้คือปกติอาจจะเจอแค่มุมมอง คนที่วิ่งหนีตายซอมบี้เนาะแต่นี่มันจะมีความเรื่องแบบ มุมมองซอมบี้ด้วยซึ่งอันเนี้ยพอผมได้ลองอ่านบทแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราชอบมากๆเลยเพราะมันแบบมันมันใหม่สำหรับเรา
ผมว่ามันเป็นมุมมองของซอมบี้ที่จะมีความรู้สึกนึกคิดแล้วกัน
มองน่าจะ
หรือถ้าเรามองย้อนกลับไปก็คือ ปกติเราก็อันนี้เราจะได้เห็นมุมมองของคนที่กำลังจะได้กลายไปเป็นซอมบี้ด้วย ว่าความรู้สึกของการต้อง transform ไปสู่การเป็นซอมบี้อ่ะมันเป็นยังไง และการจะต้องอยู่ในภาวะนั้น การเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันเป็นยังไง ผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ มากๆสำหรับสำหรับเรื่องนี้ แล้วก็ผมรู้สึกว่าในฐานะนักแสดงด้วยครับ การเล่นบทที่มันมีความเหนือจริงอยู่ มันก็เป็น challenge ที่เราจะ เรารู้สึกถูกท้าทายด้วยด้วยสิ่งนี้แล้วมันก็ทำให้เราสนุกกับการค้นหาการไปอยู่กับบท แล้วก็การกระโจนลงไปในที่ที่เราไม่รู้ว่าตรงนั้นอ่ะมันหน้าตาเป็นยังไง แต่มันคือการใช้ความรู้สึกใช้สัญชาตญาณแล้วก็ความเชื่อใจของทุกๆคนทีมนักแสดงพี่โขมทีมงานทุกคนอ่ะไปด้วยกัน
ในเรื่องก็คือเป็นผู้กองครับคอยคุมน้องๆทหารยุวชนนี่แหละครับ ก็เอ่อจะมีความเห็นตรง มีความรักชาติ strict ทุกอย่างก็คือเป็นเป็นคนที่มีกฎระเบียบขั้นตอนชัดเจนเหมือนกันคนหนึ่ง มันเลยเป็นจุดเริ่มเรื่องว่าเราเราเลย เอ็นดูนนกุลเหมือนลูกชายในเรื่องอะครับ ก็เลยจะมีความรักความเป็นห่วง ไปขอเขาจากแม่มาแล้วก็แบบได้มารับใช้รับราชการเป็นทหารอะไรเงี้ยครับด้วย character ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ค่ะอย่างซิดก็จะรับบทเป็นเพนเป็นพยาบาลสาวดีกว่าค่ะ ที่ทำงานอยู่ในค่ายทหาร คอยดูแลรักษาทหารเวลาบาดเจ็บค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งเดียวที่เป็นผู้หญิงในค่ายทหาร จริง ๆ ความยากจริง ๆ อาจจะเป็นตัวบทเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงใน part เป็นเพื่อนร่วมงานก็สนุกมากๆค่ะ ทุกคน energy ล้นและ energy แบบเยอะมากๆ มัน fresh มากจริง ๆ ค่ะ แล้วทุกคนทำงานกันเป็นทีมมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้จอยกับทีมนี้ในการทำงาน สนุกมากจริงๆ
เขาเขาเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆอะนะฮะดูแล้วแล้วเราก็เชื่อมากๆว่าเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆแล้วความตั้งใจเกินร้อย energy เกินร้อยด้วยวัยกับกับเขาเรียกวัยตัวจริงของเขากับวัยในเรื่องอ่ะมันมันเหมือนกัน character มันก็เลยไม่ต้อง ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำอะไรมากเพียงแค่ แค่ปล่อยตัวเอง flow ไปกับเรื่องอ่ะแล้วเดี๋ยวสถานการณ์มันทำให้พวกเขาสนิทสนมกันจริงๆมันก็เลย ทุกครั้งที่ถ่ายไปเราก็รู้สึกได้ได้ว่าว่าว่าเฮ้ยเราได้สิ่งที่เราหวังจริงๆว่าคนกลุ่มนี้มันต้องรักกันอะไรอย่างเงี้ยครับฝากฝัง พลังความตั้งใจของเด็ก generation นี้เนาะคือจริง ๆ แล้วมันเป็นงาน collab ระหว่างผมกับเด็ก new gen จริง ๆ ซึ่งมันการส่งต่อแล้วเราก็รู้สึกว่ามันสนุกมาก ๆ ที่เราได้ ได้ทำมัน แล้วก็ อ่าก็ขอบคุณทาง ไอ เอฟ เอ นะครับสำหรับโอกาสในการทำภาพยนตร์เรื่องนี้ ฝากอ่าชพหนึ่งสมรภูมิคืนชีพด้วยนะครับหนึ่งสิงหาครบรสหนังซอมบี้ที่ผมเชื่อว่าเราการันตีได้มันดีมันสนุกฮะ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังซอมบี้ที่เอ่อครบรสจริง ๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น คือทุกคนอาจจะได้เห็นมุมมองใหม่จริงๆนะครับคือจะไม่ใช่แค่แบบซอมบี้วิ่งไล่ไล่คนละบางทีก็จะมีความแบบคนวิ่งไล่ซอมบี้ก็มีนะครับผมแล้วมันจะมีประเด็นหลายประเด็นเลยที่ผมรู้สึกว่ามันจะทำให้แบบกินใจทุกคนได้แน่นอนนะครับก็ฝากด้วยนะครับหนึ่งสิงหาคมนี้ครับ
ครับผมก็ฝากครับฝากมา support พวกเราทุกคนนะครับฝาก support น้องๆทุกคนด้วยที่มาร่วมกันใส่เต็มในหนังเรื่องนี้ แล้วก็ทีมงานทุกคนผมว่าทุกคนก็เต็มที่กับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็หวังว่าทุกคนจะรักหนังเรื่องนี้รักตัวละครในหนังเรื่องนี้เหมือนที่พวกเรารักพวกเขาครับฝากด้วยครับ